สวัสดีครับมาพบกับมะลิอีกแล้วครับผม มะลินั่งลงก่อนคอย กินขนมใช่ไหมคอย แป๊บ นั่งคอยก่อน คอยก่อน ดูมองเนี่ย เดี๋ยว ทำไงนั่งลงนั่งลงดีๆนั่งก่อนนั่ง นั่งนี้อย่าเพิ่งสนใจนั่งนั่งเฉยนั่งอย่าเพิ่งกว่าดีมานั่งก่อนอย่าเพิ่งนั่ง มาดี มาดีปึ๊บเอาข้างนู้น ปั๊บโอเคกินได้อ่ะ มะลิน้อย ทำไงนะโดด โดดเนี่ยนะ อุ๊บโดด โดดก่อน โดดไหมโดดไหมโดดไปขึ้นอีกโดดปึ๊บ โอเคอ่ะ โดด โดดเด็ดได้ ปุ๊บโอเค อ่ะขอมือนั่งลงดีๆขอมือเดี๋ยวนั่งอยู่งั้นหยุดคอย อ่ะขอมือ ทางนู้นขอมืออย่างนี้นั่งดีๆนั่งนั่งอย่าเพิ่งเข้ามาคอย คอยมาปึ๊บอ่ะปึ๊บ ไปไหนแล้วขนมอ่ะโอเค นั่ง นั่งก่อนนั่งก่อน นั่งหยุดนั่งนั่ง มะลิคอยนั่ง มะลินั่งนั่ง นั่งก่อน นั่ง นั่งก่อนอย่าเพิ่งมาดิ นั่งตรงนี้ก่อนนะนั่งตรงนี้ <laughs> มันยังไม่ยืนนั่งมะลินั่งลง นั่งนั่งก่อน นั่ง มา นั่งลง นั่งก่อนนั่งโอเค มันต้องทำตามนะนั่งตรงนี้นะคอยนี่คอยคอยก่อนคอยคอย คอยคอยก่อนอย่าเพิ่งมา มาให้กินรอบหนึ่ง มา นั่ง <laughs> มาดิ มาพอละ มารีบอกว่ากว่าจะได้กินยากเย็นแท้นั่งก่อน เก่งนั่ง <laughs> นั่งโอเคมาสวัสดีก่อนสวัสดีอีกทีสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะโอเคอ่ะ ไปเดี๋ยวไปกินกันยาวๆโอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับก็อย่ามาดูความน่ารักของมะลิต่อแล้วก็อย่ามาดูอย่าลืม เจ้าห้าพวกห้าข้าวด้วยนะครับผม โอเค ไปแล้ว โอเคครับผมขอบคุณครับ